นะครับส่วนโซนนี้นะครับจะเป็นไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ทางสวนได้ทำการลงปลูกไว้นะครับ แล้วก็ ทางสวนก็เลยได้ทำการมาตอนกิ่งไว้เหมือนกันนะครับ นะครับรากเริ่มมาแล้วนะครับ รากเริ่มมาแล้วครับ นะครับตัวนี้จะเป็นไผ่ยักษ์ปักกิ่ง กอนี้ก็อีกหนึ่งกอนะครับ นะครับลำ ไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะครับ ก็จะใกล้เคียงนะครับ กับไผ่ยักษ์น่านนะครับ ส่วนไผ่ยักษ์ปักกิ่งนะครับก็ ราก นะครับ แทงแทงแล้วนะครับแต่จะเป็นยังยังรากยังอ่อนอยู่นะครับ ยังเป็นรากขาวนะครับยัง รอให้รากเขาแข็งแรงกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ถึงจะตัดกิ่งไปลงถุงชำได้นะครับ ครับลักษณะลำ ทั้งโซนเลยนะครับโซนนี้ ก่อนหน้านี้ตัดตัดทำความสะอาดไปแล้วนะครับตัดหญ้าไปแล้ว นะครับ ประกอบกับฝนตก ต่อเนื่องต่อเนื่องนะครับก็เลยหญ้าก็เลยจะงาม นะครับ เราเลยลองปล่อยตอนนี้ก็คือปล่อยไว้ก่อนนะครับรอให้ ฝนทิ้งช่วงแล้วก็เราก็จะเริ่มตัดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับหญ้า มีลักษณะขอบฟัน นะครับมี ตรงปลาย ก็ ลำสวยลำสวยเหมือนกันนะครับตอนนี้ นะครับราก รากมาแล้วนะครับ เกือบทุกกิ่งนะครับ แต่ยังยังยังเป็นรากขาวอยู่นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับยันตุ้มข้างบนเลยกิ่งข้างบนเลย นะครับ จะเป็นรากขาว รอให้เขาแข็งแรงนะครับเราก็จะตัดไป ชำได้นะครับ